วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยชวนกันออกไปหาอะไรทานนอกบ้านกันดีกว่า ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะพากันไปกินบุฟเฟ่อาหารเอเชีย แต่วันนี้ร้านเขาปิด คิดอยู่นานว่าจะไปร้านไหนดี สุดท้ายก็มาลงเอยที่ร้านนี้ เป็นร้านของคนม้งนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็จะขายอาหารแบบสไตล์ Asian บ้านเรานะคะ มีผัดไทย มีเฝอ แล้วก็มีอาหารแบบฝรั่งนิดหน่อยนะคะอันนี้เจ้าเลี่ยมสั่งเป็นเนื้อไก่ทอดเนาะ และนี่ค่ะที่ขึ้นชื่อของเขาก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ จะเป็นกุ้งถังซีฟู้ดถังอะไรแบบนี้ค่ะ คือรสชาติอร่อยมากๆเลย ตัวซอสเราสามารถเลือกได้นะคะ เราจะเอาเป็นแบบสไตล์ไทยๆ เป็นแบบใส่ตะไคร้ใส่กระเทียม หรือไม่ก็จะเป็นแบบเนยแบบเลมอนของฝรั่งนะคะ สามารถเลือกได้เลย แต่แน่นอนค่ะ อันนี้ของแม่บีแม่บีก็เลือกเป็นแบบใส่ตะไคร้กับกระเทียมเนาะรสชาติจัดจ้านสะใจ กินไม่หมดค่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปก็ต้องขอถุงจากพนักงานเพื่อที่จะห่อกลับบ้าน และจากประสบการณ์ที่ตัวเองเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารนะคะ คนที่นี่ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง อาหารเหลือมากน้อยแค่ไหนเขาก็ห่อกลับบ้านกันหมด